เพื่อนๆ วันนี้ก็เป็น Day สาม แล้วนะคะ ที่ป้อมทำ challenge กับพี่ตูนวีแกนนะคะ ก็คือการทำเมนูอาหารหรือว่าเมนูเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับพืชทั้งหมดเลยค่ะ แต่ป้อมเนี่ยจะถนัดในเรื่องของขนมหรือว่าเครื่องดื่มมากกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเมนูวันนี้ของป้อมเป็นเมนูอะไร เพื่อนๆมาแล้วนะคะ ไอติมจากโปรตีนพืชนะคะ แต่ว่ามันแข็งมากเลย เดี๋ยวรอกันนะ ต้องรอมันละลายสักนิดนึงนะคะ ตั้งใจจะใส่กับถั่วแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย จริงๆแล้วมันต้องไม่ไม่นานขนาดนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้ ไม่เป็นไรกินแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นไอติมจากโปรแพนนะคะ ใส่กับถั่วนะคะ ก็จะมีถั่วรวมอบเกลือนะคะ มีถั่วลิสงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วอัลมอนด์แล้วก็แมคคาเดเมียค่ะ นี่เดี๋ยวน้องละลายอีกนิดนึงนะคะ ก็น่าจะอร่อยแล้วค่ะ กินได้กินได้นี่นะ
มาดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้โปรตีนพืชของโปรแพนนะคะ เขย่ากับน้ำธรรมดานะคะ ละลายง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เทใส่แก้วสวยๆ น่ารักน่ารักของเรานะคะ สีน่าดื่มมากก็เอาไปแช่ค่ะ แล้วก็เอาออกมาค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย